คือสิมีแต่ผูกไว้นี่ ผูกไว้ไปตลอดนี่บ่ขี้บาปน้องเพิ่นบ่เฮา
เนาะ
เป็นกำลังใจ
ครัวพี่น้องเอ้ย
นะพี่น้อง
คิดว่าสิเพิ่ง กับลูกกับว่า
เป็นจั่งใดบัดนี้ คิดค่อยคิดเงียงเนาะ
คิดค่อยบ่แม่ มันตามใจเนาะ
คอยแล้วลูกเอ้ยแม่ทุกข์
ผู้สิเพิ่งก็บ่ได้เพิ่ง
คอยน้ำลูกน้ำหลาน คันที่ไปให้แม่ก็บ่เป็น
เอาสู้ๆแม่ เข้มแข็งเนาะ สู้ๆเดี๋ยวสักวันก็สิดีขึ้น
โดยเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย เดี๋ยวดีขึ้น ว้าตัวพ่อพี่น้อง FC ที่เบิ่ง
ตั้งใจเด้อลูกเด้อ
ฝากเป็นกำลังใจให้อีกครอบครัวหนึ่ง
คนดีของแม่เด้อลูกเด้อ
พยายามเข้มแข็งอยู่ตลอด
อย่างนี้บ่แม่เว้านะ
เนาะ
แม่นไผนี่ฮะ เออสบายดีเด้อ
บอกเพิ่น
สบายดี
ชื่อหยังน้อนี่
ไก่
เอ้าคือมาได้อยู่หกมืดแท้นี่ยุงบ่ครบบ่นี่
บ่ฮู้
น้องไก่
บ่ฮู้
เจ้าว่านี่เลย
แม่งคือไปตุ่มเป็นหยังแท้น้ำแขนน้ำหยังฮะบ่แม่นยุงบ่ครบเจ้า
ยุงครบบ่ลูกกลางคืนน่ะ
มันสิมี
โอ
มุ้งบ่ได้กลางมุ้งนี่
้
บ่
อยากได้บ่มุ้งลูก
เอาเพิ่นเขา
อยากได้
อยากได้มากางอยู่บ่ เอาคืนนี้ยินว่าเพิ่นเจ้าจิกมุ้ง
จีกม่วงถิ่ม
เจ้าสิบ่จิกบ่จิกบ่
บ่จีกเด้อบัดนี้เด้อ
เอาบ่ข่อยสิซื้อมุ้งมาให้เทื่อหน้า
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
อยากได้มุงอยู่
คะแนนเจ้าบ่จิกได้ เดี๋ยวผู้ใหญ่ชื่อมาให้เด้อ เป็นแต่อีตนเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่อนนอนเพิ่นก็เนาะบ่มีมุ้ง
เบิ่ง ทางข้างลูกกึ่งๆอีกกันยุงบ่มีเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น จ้า
บ่แม่นตะนางกันยุงได้ฮู้บักใหญ่บักใหญ่
ฮ้อนอยู่บ่นาง ฮ้อนพัดลมก็บ่มี
แต่อันนี้
มีแต่อันนี้
อันใดบีล่ะ
เฮ็ดเบิ่งดู อันนี้บ่พัดลมเจ้า
คันฮ้อนนั่นพัดลมจะบ่นี่ฮะ
โดย
โอ้
สิบ่เมื่อยบ่โทว่าเผื่อสิรับเจ้าน่ะ
บ่ฮู้
อายุจักปีกับกินนี่นะ
บ่ฮู้
14
14 ปี
เจ้าบ่ย้านบ่นางกลางคืน
กลางคืนบ่ย้านบ่ลูก
เอาออกมาไว้นอกนี่แหละ
บ่ย้านบ่กลางคืน คือว่าพากระจาดกาลูกปึ้ง
ผีน่ะบ่ย้าน
ผีบ่ย้านย้านไปหยังซั่น
ย้านแต่คน
ย้านแต่คน
เอาก็ออกมาไว้
โอ้
เอ้าเป็นหยังคือว่าย้านคน
เวลาเด็กน้อยสิย้านผี
เนาะ
โดย
ถ้าเก้าเห็นผีนี่ย้านอันนี้บ่ย้านผีย้านคนว่าซั่น
เอา
นี่
แต่ง
อ้ายมีหมู่มีคู่มาหลินน้ำอยู่บ่นาง น้องไก่ มีหมู่มาหลินน้ำเลย
แล้วก็
นั่นแหละเจ้าบ่อยู่แต่ในเฮือนหมู่คู่ก็บ่เห็น
เนาะ
เจ้าบ่ฟังความแม่เจ้าบัดไป
พ่อแล้วก็มีเท่านี้บ่เสื้อผ้าเจ้ามีเท่าตัวเดียวนี่บ่ล่ะ
โดย
ยุงบ่ครบง่ายๆบ่นี่ทั้งเต็มหน้าเต็มหยังคือว่ามีแต่ตุ่มแต่หยังแท้นี่
อันพ่อเจ้ายังอยู่บ่พ่อเจ้านี่
ตายแล้ว
พ่อเจ้าตายแล้วเนาะ เหลือแต่แม่บ่ลูก
กับเอื้อยเจ้าบ่
กับเอื้อย
ก็ไม่เฒ่า
กับแม่
กับแม่เฒ่า
จื้อหมดแต่
จักเบิดพี่น้องเลย
จะมีหลานน้อยบ่
มี
ฮะผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
นะ คือหมด
แล้วก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังได๋ไปผูกแล้วไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ
จักก็ว่าเรื่องราวเป็นจังไดบัด
มุ่งก็บ่ได้กลางให้ทั้งน้องน้องชื่อหยังก็ลืมแล้วกิน
ชื่อไก่
น้องไก่
น้องไก่มุ่งก็บ่ได้กลางให้น้องไก่พี่น้องเอ้ยกลางค่ำกลางคืนก็ยุงหลายซ้ำเนาะ
แต่กี้มีแต่สาวบุญมาสัมภาษณ์
เรายังจื้อได้
ตะกี้น่ะมีแต่สบุญว่ามาสัมภาษณ์นะ
โดยกระเบาเตียงบ่าวน้อย
ส่งสายบุญเพิ่นมาสัมภาษณ์อยู่
เนาะ
โดนแล้ววะนะ
ตั้งแต่หกเดือนนี้เพิ่นบ่มาสัมภาษณ์
ตะกี้โจเจ้ามัดแข่งแล้วบ่ได้มัดติ
บ่
บ่ได้มัดตะกี้ฮะ
เพิ่นบ่มาสัมภาษณ์แต่เพิ่นเป็นหยัง
เออ
บ่แม่นเพิ่นไปเมืองไทยบ่
ตะกี้เพิ่นบ่ได้มัด
เนาะ
ตอนส่งสายบุญมาสัมภาษณ์ ตกฮ้อนแล้วเหือออกแล้วว่าบ่ฮ้อนเอาฮ้อนแล้วนะ
พัดลมก็วี่เอาพี่น้องเอ้ยเหือย่อยทางนี้ฮะทางน้องไก่บ่ฮ้อนทางนี้ฮ้อนเอ้ย
อยู่ดีมีแห้งอ่ะเป็นคนดีเด้อลูกเด้อโดย
ให้พี่อ้ายให้เจ้าก็อยู่ดีมีแรง
โดยอาสบายดีพี่น้อง
หมดแล้วไปว่าอันบ่อนไหนนั่นได้ออก
เป็นมา
ดีได้
5 ปีคำปล่อยนี่ไปเลยบ่
แบบ
ไปบ่มาบ่จักมันหมองน้ำเนาะ
จักของน้ำเป็นเพิ่นลงเพชรลงลายตาม
โดย
เพราะว่ามันหลายครั้งหลายหนแล้วเราก็เลยปล่อยเพิ่นผูกไว้ หาวิธีเดียวนะปล่อยเท่าใดมันจะผูก
ไว้
คันบ่ผูกเฮาก็ย้าน
ยันเกิดความเสียหาย
ย่านแบบไรย่านแบบไปลักหันลักนี่หมู่บ่หรือว่าย่านแบบลักไป
เขาเอามาเอาโถดเอาโทยน้ำเฮานี่แหละเอา สิเอายังให้
แม่น
ย่านแบบว่าลูกนี่ไปลักหันลักนี่ของมันบ้านเมืองเพิ่นของเป็นราคมราคาแหละสิเพิ่นสิบาปใหม่แหละบ่มีเงินมีคำให้เพิ่น
แม่น
เลยผูกไว้
ผูกไว้บัด
มีตัวเดียวนี่ที่ว่า
สวยได้
สิช่วยเหลือเจ้าได้
แม่น
ให้กินยงกินยาเด้จ้ะ
ให้กินยมกินยาก็เพิ่นเอายามาให้กินก็เพิ่นบ่กินเพิ่นเชื่อง เห็นบ่อนเฮาเมียนยมเมียนยาเพิ่นก็เชื่อง
จุดประสงค์คือน้องเพิ่นนี่ แบบอยากได้หันอยากได้นี่อะเนาะ
สิ่งที่
บ่แบบว่าเพิ่นก็บ่ได้เก็บหายไปแบบเก็บทั่วไปดูติหรือว่าจังได
ว่าแต่เพิ่นอยากได้แล้วเพิ่นเอาไปหมดนะตามที่เฮาติดตามลูกมานี่นะ
โอ้ อืม
บ่ว่าแต่เงิน
บ่แม่นว่าเอาในตัวเพิ่นมักอะเนาะ
บ่ว่าแต่เงิน
เงินเพิ่นก็เอาคือกัน
เป็นหยังก็เอาหมด
อืม
สิ่งที่อยากได้ว่าซั่นซะ
สิ่งที่อยากได้หากเอาไปแล้วบ่มาเด้บ่เอามาเฮือน
เครื่องนุ่งของถือ
เอาไปเลย
แบบใดอ่ะ
เอาไปเลย
เป็นเป็ดเป็นไก่นี่ก็เอาบ่
บ่เอาตัวนี้
บ่เอาพวกนั้นเป็น
เอาบ่นี่เนาะ
อืม
เอาลักษณะเรื่องเครื่องของแต่งหน้าของผู้
เสื้อผ้า
ของลิ้นของลิ้น
สาว
โอ
โอ้
้
โอ้เครื่องแต่งหน้า
สตอกสติ๊กไปสิครีมหยังทาหนอกทาหน้าจังซี่
ราคาแพงๆเอาไปทาแล้วแล้วมันก็ทับทิ่มกวนทิ่ม
อื
เฮาก็ได้เป็น
อืม
ม
โทษเลย
แม่
น้ำอบน้ำหอมจังซี่เนาะ
เคยเป็นโทษมาอยู่บ่
ที่
เคย
อ๋อ
จนเมื่อยแล้ว
จนเมื่อเป็นแล้ว
เมื่อยแล้ว
อืม
ก็จนหาวิธีหยุดว่าซั่นซะ
จนหาวิธีนี้มาหยุดไว้
อืมก็เลยคิดสิเฮ็ดแนวใดแต่บ่มีวิธีอื่นน่ะก็มีแต่วิธีเดียวนี้
บ่มี แม่น
คันไปหาแพทย์หาหมอหรือว่าไปปิ่นไปปัวนี่เด้จ้ะ
เฮาสิบ่มีเงิน
บ่มีเงิน
ปะจุดประสงค์แบบนี้มันต้องบ่มีบ่ปิ้นบ่ปัวเนาะบ่าวคำไผเนาะแบบว่าทางนอกเพิ่นอยากได้เนาะ
มีบ่
แม่น
เขาว่าแม่เพิ่นมีเงินมีคำนี่ซื้อหันซื้อนี่ให้ทางน้องเพิ่นนี่แบบว่าทางน้องเพิ่นสิบ่
แบบบ่ขาก
ไปหา
บ่ไป
เคิ
ลักดอก
บ่จ้ะ
นหั้นนะ
แม่นเพราะว่าเราถามน้องเพิ่นนี่
จุดประสงค์ของเพิ่นอยากได้ครั้งแรกก็อยากได้โทรศัพท์
มี
เริ่มแรกเด้
เริ่มแรก
อืมเริ่มเป็นอันใด
ทำอิฐหั่น
อยากได้โทรศัพท์
แล้วทางแม่บ่มีเงินซื้อให้
บ่มีไปหาเงินรับจ้างดำไร่ดำนาซื่อๆเนาะมันสิพอได้เพียงมาซื้อข้าว
อื ม
โลข้าวป๋องกิน
โอ้ก็เลยว่า เริ่มแรกหั่นบ่อนอยากได้โทรศัพท์ก็เลยเฮ็ดใช้แม่บ่ได้ใดหรือว่าไปบ่ฟังความ
โดย สิ แล้วก็พิ้งไปเลยบาดนี้เห็นของไผก็อยากได้
บ่ฟังความ ไปหาลิ้น
เนาะ
เห็นของไผก็เอา
เฮ้ย
ยอมสารภาพว่าเพิ่นหักเป็นคนแบบนั้น นิสัยเพิ่น เกี่ยวกับทางด้านสมองแหน่
ถ้าว่าไล่ถ้าไล่ดังใจนี่ก็ สิบ่รักของไผเนาะ สิบ่เอาของคนอื่น
ก็จังว่าแหละ
อาจสิเป็นแบบนี้ได้เนาะ
เฮาแบบว่ามันบ่เพียงพอ
เป็นแบบนี้เพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่แบบว่าจิตใจพร้อมอยากลิ้นเนาะพร้อมอยากได้
โดย
พี่น้องเอ้ย
อยากลิ้นคือหมู่เห็นหมู่ได้ก็อยากได้คือ
อยากได้คือหมู่
แม่น
หมู่
แต่ว่า
เด็กน้อยเพิ่น
เป็นตาอีตนเพิ่นเนาะ
ไปบัด
โดย
บางเทื่อบัด
ตอนนี้แหละพี่น้องเอ้ย
หมู่คือกันก็แบบอิจฉาเนาะว่า
ครับ
เจ้าบ่มีโทรศัพท์บ่ต้องเบิ่งแบบนี้นะ
เว้าให้เว้าใส่
เว้าให้มาแล้วก็งอกงอนน่ะเฮ็ดใส่เฮา
บ่ให้เบิ่งนำ
อืม
อื
เฮาก็บ่จักแนวสิเว้าลูกอยากได้เฮาก็
ครอบครัวบ่
บ่มี
มันบ่มี
ต้นคือว่าอยากได้โทรศัพท์เนาะมาบัดนี้ก็
โอ้ยเนาะ
เป็นไป ชื่อว่าแนวมักแต่ว่าส่วนหลายสิเป็นพวกเครื่องแต่งหน้าสติ๊กจังซี่เนาะ
แม่น
พอเอาไปทาแล้วแหละทับทิมกวนทิม
ทับทิมของเพิ่น เพิ่นก็มาถาม ผู้เกี่ยวเพิ่นก็มาถามบ่เห็นบ่ว่าลูกเจ้าเอามาเครื่องแต่งหน้าให้ซื้อราคา แพงแท้ใดบ่ บ่เห็น
แบบผู้เป็นแม่แนวเพิ่นบ่ได้มาเฮือนเนาะ
แม่นเพิ่นบ่ได้เอามาเฮือนเฮาก็บ่จักแนวสิตอบคือกัน
เพราะว่าบ่เห็นเนาะ
บ่เห็น
คันเห็นยังว่าสิฮู้จักบอก และบัดนี้มีแต่วิธีเดียวที่ผูกกล้วยนี่เท่านั้น
ผูกไว้ เพราะว่า คือผูกไว้แล้วคือว่าเป็นโตซอยเฮาแบบว่ามันเบาบางในหูเบาบางน้ำบานน้ำเมือง
โดย
คิดแนวนั้นนะคือเฮานะ
และบัดนี้สิผูกฮอดมื้อใดซะนี่หรือว่าผูกไปเรื่อย
ผูกไปวันนี้แหละ
อยู่บ้านอยู่เฮือนเฮ็ดหยังแม่ หาอยู่แนวกิน
ของมือตายก็บ่จักแล้วลูก
โอ้ยอยู่บ้านอยู่เพื่อนก็อยู่เก็บผักฮักหน่อไม้ไปหากินแบบนี้แหละน้ำหมูนี่แหละ
เฮ็ดนาอยู่บ่
บ่มีนา
บ่มีนา
มีแต่รับจ้างเพิ่น
ข้าวกินแต่ละมื้อได้จ้ะ
ข้าวกินแต่ละมื้อก็ไปรับจ้างไปเพิ่นเอารับเพิ่นมากินก่อนแล้วก็ไปส่งแห้งทีหลังคันหา
รับมากินก่อน
หาบ่ทันก็
ผู้ใดหารายได้ต่อครอบครัวแต่ละมื้อเดี๋ยวนี้ฮะ
เดี๋ยวนี้ก็เฮานี่แหละ
เจ้า
เฮานี่แหละเป็นหลักอยู่เฮือน
เจ้าไปเฮ็ดได้ไปหาอะไรหาหยังจ้างหยังรับจ้างหยังปลูกมันบ่เดี๋ยวนี้
ผู้มื้อนี่บ่มีงานละ
บ่มีงาน
บ่มีงานคันบ่พุ่นแหละน้ำดำไห้ดำนาพุ่น
เกี่ยวข้าวยามเกี่ยวข้าว
เอาใส่มาอยู่มากินบ้านนี้พี่น้อง
อยู่ไปนี่แหละกินไปวันนี้แหละซ้ำมีซ้ำได้
ซ้ำหาได้
ซ้ำหาได้
บัดผู้น้อยพุ่นแหล้วเนาะจังสิอดไปได้บัดนี้โอดยาก เฮือนหลังนี้ผู้ใดสร้าง
กับแม่เองนี่แหละสร้าง
ได้เงินแต่ทางบ่ได้แม่ตั้งแต่เก็บแต่เป็นสาวพุ่น
เก็บมาออมมาตั้งแต่ลูกว่าท่านใหญ่ บ่แล้วก็ขึ้นอยู่
เอาพอได้อยู่ก่อน
เอาพอได้อยู่ก่อน แล้วก็ มันก็3-4 ปีเข้ามาแล้วก็อยู่แบบนี้อยู่ เป็นศาสตร์เป็นหยังก็มาก็มันกระเพกระพังแล้วมันปูนกัดหมด มันบ่มี
แม่หยังเขาเอิ้นศาสตร์หยังนี่มาสุก
ศาสตร์เตย
สาเตยสาเตยสารเอาเนาะ
โดย
สารเอาเองบ่
แม่ยายน่ะสาร
แม่ใหญ่สาร
คนในบ้านนี่บ่เจ้านะ
อยู่บ้านอาจารย์
เป็นคนอาจารย์
โดยมานำแม่
ย้ายมาอยู่พี่
โดย
จักปีแล้วมาอยู่พี่
ມາແຕ່ 2011.
ตั้งแต่ 2011
10 ปลายปีเอ้ย
12 ปี 13 ปี
13
13 ปีเนาะ ลูกผู้นี้มา
หากินไปวันๆแบบนี้แหละ
ลูกผู้นี้มาเกิดอยู่พี่
โดย
ผู้มัดแข่งฮะ
มาเกิดอยู่ที่
เอาอนุญาตถามย้อนความคืนนั้นหนึ่งผัวเจ้าได้จ้ะ
ผัว
เลิกกัน
เลิกกันแต่โดน
ผู้นี้เกิดแล้วบ่ผู้
เกิดแล้ว
ลูกหลาน
จนใหญ่แล้ว
จนใหญ่แล้ว
เลิกกันมันบ่เข้าใจกัน เพิ่นก็บ่ได้เลี้ยงเฮาแล้วก็เฮาคลอดอีนี่มาก็เขาบ่ได้เบิ่งได้แยง เฮาเบิ่งเองตามลำพัง
บ่ได้เบิ่งแยงดูแลไผพื้นให้ ตอนอยู่กรรมอยู่ค่ำนั่นก็เด้
น้ำก็ตัก เอาปอมตักเอา
ตอนลูกน้อยหั่นนะ
โดย
ทั้งถือผ้าทั้ง อันนั้นตอนถือผ้าก็เด้เฮ็ดเวียก บ่ได้ลูกก็ยังไปตักน้ำอยู่ พี่น้องเอ้ย โธ่ บัดได้มาลูกสาวเพิ่นเป็นอันนี้ซ้ำสาวหลา
อืม
ไปหาหน่อไม้หน่อมันก็อาศัยคนเฮือนใกล้นี่เพิ่นมีรถ
ติดรถเพิ่นนะเพิ่น โอ้ยเนาะ เอ้ย
คือสิมีแต่ผูกไว้นี่ ผูกไว้ไปตลอดนี่บ่ขี้บาปน้องเพิ่นบ่เฮา
เนาะ
กำลังใจ
ครัวพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
คิดว่าสิเพิ่ง กับลูกกับว่า
เป็นจังไดบัดนี้ คิดค่อยคิดเงียงเนาะ
คิดค่อยบ่แม่ มันตามใจเนาะ
คอยแล้วลูกเอ้ยแม่ไม่ถูก
ผู้สิเพิ่งก็บ่ได้เพิ่ง
คันสิไปให้แม่ก็บ่เป็น
เอาสู้ๆแม่ เข้มแข็งเนาะ สู้ๆเดี๋ยวสักวันก็สิดีขึ้น
โดยเนาะพี่น้อง
โดย เดี๋ยวดีขึ้น ว้าตัวพ่อพี่น้อง FC ที่เบิ่ง ฝากเป็นกำลังใจให้อีกครอบครัวหนึ่ง พยายามเข้มแข็งอยู่ตลอด
แม่เว้านะ
เนาะ
ท้อ เวลาท้อก็ถอย
เฮ็ดได้บ่
เมื่อย
ท้อไล่แต่อย่าถอยเด้อ
ลุกสู้
บ่ต้องท้อ
ให้ลูกช่วยแม่นะ
ตัวใหญ่มาหาเงินหาทำให้พ่อให้แม่ บ่ต้องไป
เอาเนาะเฮาก็
เจ้าอยากได้หยัง
ก็บ่แม่นว่าคนรวยเนาะที่น้องก็แต่ว่า
อยากได้โทรศัพท์
ก็ใจเป็นบุญอยากช่วย
โทรศัพท์บ่ลูก
ก็คือช่วยเป็นสะพานบุญช่วย ในการสื่อสาร
ฮะ
ให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่ง
เครื่องราคาล้าน
เนาะเพิ่นช่วยเฮาได้เท่าใดก็เป็นทางปัจจัยของทางเพิ่น เนาะเขาจะเป็นสะพานบุญในการช่วยเหลือ ถ้าเพิ่นยื่นมาว่าช่วยเท่านั้นเท่านี้ จะมีข้าวน้ำซ้ำปลาให้บ่รู้ว่าช่วยหยังก็อีกเทื่อนึงเนาะ โดยเพราะว่าเฮาก็เป็นสื่อในการให้เบิ่งเพิ่นเบิ่งคลิป ทางครอบครัว ถ่ายทำคลิปวิดีโอให้เบิ่ง ວ່າຄອບຄົວເຮົາທຸກຍາກແບບນີ້ ເປັນແນວນີ້ ຈະໄດ້ເລົ່າເລື່ອງລາວ ເພິ່ນຈຶ່ງຈະເຫັນ
ເວົ້າໃໝ່ເດີ ຫຍັງກໍ
ຄວາມຈິງ.
ເປັນ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ບອກແມ່.
ໂອ້ ເປັນຢູ່ ຫາກບໍ່ໄດ້ບອກແມ່ບໍ່ລູກ?
ໂດຍ.
ເອົ້າ ແມ່ໄດ້ຊິຮູ້ຊະບໍ່ບອກ.
ບາດນີ້ເຈົ້າບອກເພິ່ນເດີລູກເດີ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າບໍ່ສຳບາຍນະ.
ຢາກໄດ້ໂທລະສັບບໍ່ ແມ່ຈຶ່ງມັດໄວ້ນະ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂອ້ ເຈົ້າໄປຫາລັກແລ້ວ ແມ່ນະຢ້ານເຈົ້າ ຢ້ານເປັນໂທດບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ເພິ່ນເລີຍຜູກໄວ້ບໍ່ນາງ?
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງ
ເພິ່ນຢ້ານນັ້ນ ລູກໄປລັກໂທລະສັບ ເປັນຫຍັງເພິ່ນກໍເລີຍຜູກໄວ້ ມັດໄວ້ແມ່ເພິ່ນ.